จังหวัดกาฬสินธุ์สรุปผลงานเอาชนะยาเสพติดรอบสามเดือน ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เป็นประธานการประชุมโต๊ะข่าวยาเสพติดเพื่อติดตามความก้าวหน้าและการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมติที่ประชุมได้กำหนดให้มีการจัดพิธีสรุปผลการดำเนินงานสามเดือนคือเริ่มนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมาโดยกำหนดชื่องานว่าโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเทิดไท้ แปดสิบ พรรษามหาราชินีในวันจันทร์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาจนถึงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีนายวงศักดิ์สวัสดิพานิชผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้เกียรติเป็นประธานในพิธีกอรมนกาฬสินธุ์เปิดโต๊ะข่าวเน้นบูรณาการข้อมูลด้านการข่าวให้รวดเร็วชัดเจนยิ่งขึ้น พันเอกจักรพงศ์กระจ่างพิมพ์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาฬสินธุ์หรือกอรมนกาฬสินธุ์ได้จัดประชุมโต๊ะข่าวครั้งที่หนึ่งขึ้นณห้องประชุม พี โอ ซี ชั้น หก ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมทั้งนี้เพื่อบูรณาการการประสานข้อมูลด้านการข่าวให้มีความรวดเร็วชัดเจนและทันต่อเหตุการณ์ยิ่งขึ้น
การอบรม
อำเภอยางตลาดจัดอบรมเยาวชนและกลุ่มเสี่ยงไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ที่วัดอารามมงคลตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นายปรัชญาจินจันทรวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เป็นประธานเปิดโครงการค่ายอบรมคุณธรรมนำชีวิตเทิดไท้องค์ราชันรุ่นที่สี่ซึ่งเป็นโครงการที่อำเภอยางตลาดจัดขึ้นเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลและการขับเคลื่อนระเบียบวาระจังหวัดจังหวัดกาฬสินธุ์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยมีเยาวชนและกลุ่มเสี่ยงเข้าร่วมโครงการ เจ็ดสิบห้า คน
เป็นนโยบายที่ยังไม่ เราก็ไม่รู้ไม่รู้ใครไปทำอะไรใครแต่คนมันรังเกียจ